ฟ้า
นะ
เราเอารถเดิมๆของพวกเรานี่ไปลองจับจีเล่นๆไหม
โอเค
เออนั่นแหละ
แต่ปิดร้านกัน
เออมาปิดร้านก่อนเนาะ ร้านปิดแล้วป่ะ เราไปกันเถอะ ฮะไปจับจีเล่นๆ ไปไป ไปกัน อ้าวโอเค46 กิโล ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยจะไปลอง ไปกันนะ นี่ดูไว้ครับน้องชายสเตเพศไหน
ขับตาม
เออ
ผมจะไว้ อะไรครับ ใช่ไหมครับ
ไหนวะป้า
ฮะ
มันอยู่หน้าไหนวะ
อะไรอันสุดท้ายเกือบสุดท้าย
อ๋อนี่ไง เดี๋ยวแชร์เน็ตให้น้องชาย
เอ็นดันดันดัน โอ้โหบ้านเขา เมื่อกี้พวกที่นั้นจอดทำอะไรวะกูเตรียมหยิบปืนใต้เบาะกูอะนะ
เพ้อเจ้อ ยิ่งนับวันยิ่งเพ้อเจ้อ
มากันละ มาละ
นี่ก็เกินไป อ่ะโอเคไหมป้า
เอา
เตรียมดู GPS รถเพสได้เลยเดี๋ยวลองดูก่อนดิ ขึ้นไหมวะ อุ้ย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  ขึ้นไหมอ่ะ
กลับเลยเนี่ย ป้าป้า ให้กูทำ
เออขึ้นอยู่มาไป
กูต้องตัดทุกเกียร์ใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ทีละคันน้องชาย
ของมึงก่อนอ่ะมึงขับ แล้วของกูล่ะ
เออเดี๋ยวตามหลัง นี่คันนี้เดิมทุกอย่าง
กูไม่ขับตามมึงอ่ะ
ล้อแม็ก แล้วแต่จะตามก็ตามน้องชาย
มึงพูดอย่างนี้อ่ะเอา
อ่ะคันนี้เดิมทุกอย่าง ซึ่ง คนขับน้ำหนักเท่าไหร่95โอ้โหดูน้ำมัน เดี๋ยวรอให้รถเขาไปก่อน ข้างหน้ามีรถอีกเยอะแยะเลยรอก่อน ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าผมออกไม่เป็น <laughs> เอ้ยห้าววะมาดิ รอดูขากลับ เฮ้ย ตามมาติดๆว่ะ ไอ้นี่ เอาพระ นายเอาเปล่า โอ้50แล้วดูดิ <laughs> มาดูกัน เมื่อกี้หน้าไม้เท่าไหร่วะ ลืมดูเลย นี่ 93อ่ะ แต่รู้สึกเหมือนมันเหลืออีกนิดนึงอ่ะ มันบิดไม่สุดว่ะน้องชาย
ฮะ
เหมือนมันไหลได้อีกนิดนึงอ่ะ <laughs> แต่มันเจอเนินก่อนเนาะ มันก็กลัวนิดนึง ได้93อ่ะ รถเองได้เท่าไหร่ หน้าไม้อ่ะ
ไม่เคยมอง
โอ้
ถนนอย่างเดียวอันตราย
ไหนขอไปลองรถเองได้เปล่า
เอาไปลองดิ
มา
จับจีไม่เป็นต้องให้เพื่อนขับต้องให้เพื่อนขับนะครับ อย่าล้มนะครับพี่ชาย
ได้
สัตว์เอากุญแจรถมาตามให้กูตามอีก ไปขับไปเลย
มันมีรถนะ รถเยอะอ่ะ <laughs> ทอยวิ่งโหดจังวะ มาลองรถอายูฟ่า นี่เป็นยางเล็ก ก็50/100ก็ไม่ได้เล็กมากหรอกสเตอร์ 14/32 ซึ่งผมก็น้ำหนัก 95โอ้น้ำมันเยอะกว่าอีกโอ้ รวยจังวะฮะฟ้า อ่ะไหลๆไปก่อน เดี๋ยว มาเหลือขากลับอีก เอ้ยลืมบอกอีกหนึ่งอย่าง นี่ท่อยืม <laughs> พร้อมเปล่ามา ตาสุดท้าย หนึ่ง สอง ก็800กว่าโล โอ้ ป้า เอ็งรู้ไหมของเอ็งอ่ะ <laughs> มาอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ <laughs> มาดู หน้าไม่อ่ะอยู่ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยเลยอ่ะ110กว่า
110เกียร์สี่ปรับไหม
เกียร์สี่ไม่
นี่ก็ไม่
เนี่ย ได้102ว่ะ โคตรตึงอ่ะ102 สงสัยแล้วอีกอย่างคืออันนี้ไงเขาน้ำหนักเยอะไงน้ำหนัก95ถ้าให้คนผอมขับอาจจะได้เยอะกว่านี้ว่ะ
เดี๋ยว ไม่รู้
คันนี้
ตอนนั้นก็น่าจะรอเต็มเนี่ย
90กว่า90เท่าไหร่ลืมแล้วคันนี้
93หรือ97เนี่ย
คันนี้102โคตรตึงอ่ะฟ้า โคตรตึง
รอแคมเนี่ย
แค่ท่อกับสเตอร์นะโคตรเฟี้ยว
ถ้าต่อผ่าเปิดนะ
แล้วก็ ยี่ท่อพาเปิด
เดี๋ยว
เนี่ยบทสรุปของคลิปนี้ ก็ประมาณนี้แหละรถเดิมๆครับ ยอดไปเลยว่ะสุดยอดไหม
เออ
ได้เหนือความคาดหมาย ที่คิดไว้คันนี้ก็น่าจะ80คันนั้นน่าจะ90 100นี่แหละเนาะ ได้มากกว่าที่คาดไว้พอสมควร กลับบ้านกลับบ้าน รอชม2คันนี้นะครับว่าในอนาคตจะแรงขึ้นขนาดไหน และจะเพิ่มของแต่งอะไรบ้าง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ